ถ้าเป็นข้าวกล่องเราต้องเตรียมข้าวกล่องไปกี่กล่องรู้ไหม
ล้านกล่องล้านกล่อง
ไม่ถึงเยอะไป
เออ
หนูทดลอง Little Explorers
โซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนงานที่เรียกของทีมกีตะนะครับ
กีตะ
กีตะที่แปลว่าแมลงครับ
ค่ะ อ๋อ
เป็นงานที่เราทำระบบผลิตอาหารให้กับนักบินอวกาศอันนี้เป็นงานของนาซาเลยนะ
ว้าว
ในส่วนนี้เราจะต้องทำอาหารให้กับนักบินเนี่ยตลอด3ปี
ครับ
มีนักบิน4คนโดยที่เขาจะเดินทางเหมือนจำลองไปดาวอังคารถ้าเป็นข้าวกล่องเราต้องเตรียมข้าวกล่องไปกี่กล่องรู้ไหม
ล้านกล่องล้านกล่อง
ไม่ถึงเยอะไปประมาณ
เออ <laughs>
12,000 กล่อง
อ๋อคำนวณมาเรียบร้อยแล้ว
แต่ก็เยอะนะนี่คำนวณมาแล้ว
อ่า
ซึ่ง ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ยากเพราะว่าการเดินทาง3ปีเนี่ยถ้าเราไปดูในซูเปอร์มาร์เก็ตนะ
ค่ะ
เราจะพบว่าของที่ขายอายุมากสุดไม่เกิน2ปีเราก็เลยไม่สามารถเอาเข้ากล่องไปได้
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องคิดคอนเซปต์ใหม่ขึ้นมาเป็นสร้างอาหารปลูกพืชเลี้ยงหนอนเราไปเลี้ยงหนอนด้วยนะ
โอ
อยู่บน้อวกาศแล้วเอาของเสียกลับมาใช้ใหม่
นักบินเขากินหนอนเหรอครับนักบินเขากินหนอนเหรอครับ
นักบินน่ะเขากินหนอนไหมตอบว่าใช่แต่ไม่ใช่หน้าตาเป็นหนอนจริงๆ
อ๋อ
เราจะแปรรูปมันก่อนตู้นี้จะเป็นตู้ปลูกพืช
อื
เราจะปลูกถั่วกันอยู่ในนี้เราจะเอาถั่วเม็ดถั่วเนี่ยมากิน
ม อ่า
แต่เปลือกถั่ว
ค่ะ
ลำต้นใบรากเราก็จะเอาพวกนี้มาทำเป็นอาหารหนอน
อ๋อ
เลี้ยงน้องหนอนพอหนอนโตเราก็จะเข้าสู่การแปรสภาพหนอนให้สามารถทำเป็นอาหารได้ก็จะมาที่เครื่องนี้
ค่ะ อ่าฮะ
เครื่องนี้คือเครื่องปริ้นอาหารนักบินก็จะมากดที่หน้าตู้
ค่ะ
ว่าต้องการอะไร
อ่า
ต้องการสารอาหารยังไงหรือว่าอยากได้หน้าตาอาหารออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนดังนั้นน่ะเราก็เลยพยายามจะทำให้นักบินอวกาศได้กินในสิ่งที่เขาอยากกิน
ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือหุ่นยนต์หมดเลยเหรอครับ
ใช่แต่เนี้ยเป็นหุ่นยนต์อุตสาหกรรมทั้งหมดเลยเราเห็นว่า2ตัวนี้เหมือนเป็นฝาแฝดกันทำงานคู่กันเหมือนกัน
อ๋อจริงด้วย
นะครับ ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่เขาจะไปใช้ในโรงงานเช่นโรงงานรถยนต์ที่เราประกอบรถยนต์สกายสังเกตไหมว่าตัวเมื่อกี้ที่เราเห็นน่ะมันจะมีคอกล้อมไว้มีรั้วล้อมไว้ไม่ให้คนเข้าไปเพื่อความปลอดภัย
อ่า อ๋อ
แต่เราจะเห็นว่าตัวนี้เป็นตัวเดียวในห้องนี้เลย ที่ไม่มีการล้อมรั้ว
เพราะเขาปลอดภัยเหรอคะ
ใช่เพราะเขาปลอดภัยกว่าก็คือว่าพอเราออกแรงกดเข้าไปตรงนี้
อ๋อ เขาก็จะหยุด
มีเขาก็จะหยุดได้เองก็คือหุ่นยนต์ตัวนี้จะทำงานคู่กับคนได้
อ๋อ อุ้ยอันนี้น่ารักจังเลยมีเป็นตัวการ์ตูนด้วยอะ
แล้วก็มีน้องคิตตี้
ว้าว
ตัวนี้นะครับก็เราเรียกหุ่นยนต์แบบนี้ว่า
อุ้ย
spider
สไปเดอร์เหรอคะ
จะเหมือนขาแมงมุมเห็นไหมเหมือนขาแมงมุม
อ๋อใช่ใช่
จุดเด่นของหุ่นแบบนี้คือสามารถทำงานได้เร็วเราเห็นว่ามันหยิบจับชิ้นงานเร็วมาก
ค่ะ
แต่ข้อเสียคือมันหยิบได้ชิ้นละเบาๆทีละไม่กี่ชิ้นใช่ต่อไปทางด้านนี้นะครับ
ค่ะ อ่าได้ทีละชิ้นด้วย ค่ะ
ก็จะเป็นตัวจำลองโรงงานอุตสาหกรรมแบบอัตโนมัติ 100% สามารถโชว์ว่าเราสร้างโรงงานการผลิตแบบ automation 100% เนี่ยได้อย่างไร แต่จริงๆแล้วเราก็เอามาใช้ในการเรียนการสอนด้วย เราก็จะบอกเขาไปเป็นโจทย์ แล้วก็ให้น้องๆแต่ละทีมเนี่ยมันนำเสนอ
ว้า
เหมือนขายงานจริงๆ แล้วก็เขาก็ต้องไปลงมือทำ
โอ้โหสุดยอดเลย